คุณผู้ชมครับ พายุข่าวลือโหมกระหน่ำอนาคตนักบิดไทยในเวทีโลก ท่ามกลางการแข่งขันอันดุเดือดของศึกมอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อนาคตของก้อง สมเกียรติ จันทรา นักบิดผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการกีฬาไทยกำลังตกอยู่ภายใต้พายุข่าวลือที่โหมกระหน่ำอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์ของการแข่งขันฮังการีนกรองปรีที่ผ่านมา พาดหัวข่าวจากสำนักสื่อยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ไม่ว่าจะเป็นในเยอรมนี อิตาลี หรือสเปน ต่างพร้อมใจกันตีข่าวราวกับนัดหมายไปในทิศทางเดียวกันว่า เส้นทางบนเวทีรุ่นใหญ่ของสมเกียรติกับทีม แอล ซี อาร์ Honda อาจจบลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เพียงปีเดียว สถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นที่จับตาของแฟนความเร็วทั่วโลก แต่ยังเป็นเรื่องราวที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึก และความภาคภูมิใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ ข่าวลือดังกล่าวได้จุดประกายคำถามสำคัญที่แฟนๆ ต่างเฝ้ารอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อว่า สุดท้ายแล้ว ก้องสมเกียรติ จันทรา จะได้ไปต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก หรือนี่จะเป็นเพียงบทบันทึกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ ผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากกระแสข่าวลือและการวิเคราะห์จากสื่อต่างๆ เพื่อเจาะลึกถึงทุกความเป็นไปได้ เนื่องจากณปัจจุบันยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทั้ง Honda หรือทีม แอล ซี อาร์ Honda และในใจกลางของข่าวลือทั้งหมดนี้ มีชื่อของดาวรุ่งดวงใหม่ปรากฏขึ้นมาในฐานะตัวแปรสำคัญ ในสมการที่ซับซ้อนนี้ ชื่อของเดียโก โมเรราได้ถูกยกขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ที่จะเข้ามาแทนที่ก้องสมเกียรติ จันทรา ในทีม แอล ซี อาร์ Honda ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก การมาของเขาไม่ใช่เพียงข่าวลือลอยๆ แต่มาพร้อมกับรายละเอียดข้อเสนอที่ชัดเจนและน่าสนใจ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของ Honda ที่จะดึงตัวนักบิดดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีม รายงานจากหลายสำนักตรงกันว่า Honda ได้ยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธให้โมเรราซึ่งเป็นสัญญาระยะยาวถึง สาม ปี คิดเป็นมูลค่ารวม สี่จุดห้า ล้านยูโร หรือปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร พร้อมแผนการผลักดันสู่อนาคตที่ชัดเจนและมีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์ ปี สองพันยี่สิบหก ลงแข่งขันในฐานะนักบิดทีม แอล ซี อาร์ Honda เพื่อปรับตัวและเรียนรู้ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด ได้รับการการันตีให้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมโรงงานของ Honda Factory Team เดิมทีโมเรราเคยได้รับข้อเสนอจาก Yamaha เพื่อไปร่วมทีม Pramac ใช่กัน แต่สุดท้ายเขาได้ใช้การตัดสินใจเลือก Honda เนื่องจากข้อเสนอของค่ายปีกนกมีหลักประกันที่ชัดเจนในการได้ก้าวขึ้นสู่ทีมโรงงาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักบิดทุกคน ยิ่งไปกว่านั้น แผนการระยะยาวนี้ยังสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางกฎเทคนิคครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่รถแข่งขนาด แปดร้อยห้าสิบ ซีซี จะเข้ามาแทนที่เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ในปัจจุบัน นี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของ Honda ที่ต้องการปั้นนักบิดให้พร้อมเต็มที่ในยุคใหม่ของ MotoGP การตัดสินใจครั้งนี้จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อเก้าอี้ของสมเกียรติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในโลกของ MotoGP ที่การแข่งขันสูงและขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์ ตำแหน่งนักบิดแต่ละคนล้วนถูกประเมินจากปัจจัยรอบด้าน การที่เก้าอี้ของก้องสมเกียรติในทีม LCR Honda สั่นคลอนอย่างหนักนั้น มีเหตุผลเบื้องหลังที่ซับซ้อนมากกว่าแค่เรื่องของฝีมือ ซึ่งสามารถสรุปเป็นประเด็นสำคัญที่น่าขบคิดได้ดังนี้ หนึ่ง. ผลงานในสนาม และข้อมูลทางวิศวกรรม ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาสมเกียรติเก็บคะแนนสะสมไปได้เพียงหนึ่งแต้ม ซึ่งถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับมาตรฐานรุกกี้ แต่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ ความเร็วต่อรอบที่มักจะช้ากว่านักบิดฮอนด้าคนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้ข้อมูลที่วิศวกรได้รับจากรถแข่งของเขา ถูกตีความว่าใช้ไม่ได้ หรือยอมรับไม่ได้ ในกระบวนการพัฒนาตัวรถ ในช่วงเวลาที่ Honda กำลังดิ้นรนเพื่อลดช่องว่างจากคู่แข่ง การสูญเสียข้อมูลจากรถหนึ่งในสี่คันจึงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก สอง. เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากวงใน มีกระแสข่าวจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระบุว่า ผู้มีอำนาจตัดสินใจในทีมมีความกังวลเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชัน ของสมเกียรติ ซึ่งอาจหมายรวมถึงกระบวนการทำงาน การให้ feedback หรือความทุ่มเทในรายละเอียดที่ถูกมองว่ายังไม่ถึงระดับที่คาดหวัง สาม. สไตล์การขับขี่ที่ยังไม่ปรับตัว ทาคากิ นากางามิ นักบิดทดสอบของ Honda ให้ความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า สมเกียรติยังติดสไตล์การขับขี่แบบ โมโต ทู และมีปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ขนาด หนึ่งพัน ซีซี โดยเฉพาะจังหวะการเข้าโค้งและการตั้งลำรถเพื่อออกจากโค้ง ความวิจารณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงลึกในการปรับตัว ซึ่งในระดับ MotoGP ถือว่าเป็นจุดตายที่นักบิดหน้าใหม่ต้องก้าวข้ามให้ได้เร็วที่สุด สี่. ปัญหาอาการบาดเจ็บ โอกาสในการพัฒนาฝีมือและพิสูจน์ตัวเองต้องหยุดชะงักลงจากอาการบาดเจ็บรุนแรงถึง สอง ครั้ง ทั้งการเข้ารับการผ่าตัดอาการอาร์มพัมในช่วงต้นฤดูกาล และล่าสุดคืออาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่า ซึ่งทำให้เขาต้องพักการแข่งขันไปเป็นเวลานาน ห้า. โลกธุรกิจของ MotoGP ปฏิเสธไม่ได้ว่าการแข่งขันคือธุรกิจ ทีมแข่งต้องการผลลัพธ์ที่ชัดเจนเพื่อดึงดูดผู้สนับสนุนและสร้างชื่อเสียง ซึ่งในบางครั้ง ทีมอาจไม่มีเวลานานพอที่จะรอนักบิดคนใดคนหนึ่งปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ ความสัมพันธ์ระหว่างนักบิด ทีมแข่งและผู้สนับสนุนใน MotoGP นั้นแนบแน่นและส่งผลกระทบต่อกันอย่างแยกไม่ออก กรณีของก้องสมเกียรติกับทีม LCR Honda ก็เช่นกัน โดยมีอิเดมิตสึบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น เป็นผู้สนับสนุนหลักคนสำคัญ โปรเจกต์นี้ของอิเดมิตสึและ Honda ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการมอบโอกาสและผลักดันนักแข่งจากทวีปเอเชียให้ก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก การที่ก้องสมเกียรติได้ที่นั่งใน MotoGP ถือว่าเป็นผลผลิตโดยตรงจากโครงการนี้ คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากนักบิดเอเชียถูกแทนที่ด้วยนักบิดจากบราซิล มีความเป็นไปได้สูงมากที่อิเดมิสึอาจตัดสินใจถอนการสนับสนุนออกจากทีม LCR Honda หากไม่มีนักบิดจากทวีปเอเชียอยู่ใน line-up อีกต่อไป อย่างไรก็ตามข่าวลือได้นำเสนอทางออกที่เป็นไปได้สำหรับปัญหานี้ โดยระบุว่า Castrol ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนทีมโรงงานของ Honda อยู่แล้ว อาจจะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับรถแข่งของทีม LCR ของ Honda ทั้งสองคันแทน Idemitsu ซึ่งนี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจเพราะจะทำให้รถแข่ง Honda ทั้ง สี่ คันบน grid start นั้น อยู่ภายใต้สีสันของผู้สนับสนุนรายเดียวกัน สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่แข็งแกร่งและเป็นเอกภาพ คล้ายกับกลยุทธ์ที่ เค ที เอ็ม ใช้กับ Red Bull การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานในสนามเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องของกลยุทธ์ทางการธุรกิจและการตลาดเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ แม้ว่ากระแสข่าวจะโหมกระหน่ำไปในทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเตือนคือ ข้อมูลทั้งหมดนี้ยังคงสถานะเป็นเพียงข่าวลือ และยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากผู้มีอำนาจตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็น Honda Racing Corporation หรือ เอช อาร์ ซี หรือทีม LCR Honda Lucio Cecchinello เจ้าของทีม LCR Honda ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการตัดสินใจเรื่อง line-up นักแข่งสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก จะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงการแข่งขันซูซูกะ เอท อาวที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้บริหารระดับสูงของ Honda มารวมตัวกันและอนุมัติโครงการต่างๆ นอกจากนี้เชกิเนโลยังได้กล่าวแสดงความเห็นใจต่อสถานการณ์ของสมเกียรติว่า น่าเสียดายที่สมเกียรติไม่สามารถแสดงศักยภาพ หรือเรียนรู้ได้เต็มที่เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ คำพูดดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่า ทีมผู้บริหารยังคงรับรู้ถึงปัจจัยภายนอกที่นักบิดไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งตัวแปรในการพิจารณาขั้นสุดท้าย ในขณะที่รอคอยการตัดสินใจอย่างเป็นทางการ การมองไปข้างหน้าถึงทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับก้องสมเกียรติ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะแม้ว่าเส้นทางใน MotoGP อาจจะต้องยุติลง แต่เส้นทางอาชีพนักบิดของเขายังคงเปิดกว้างอยู่บนเวทีระดับโลก โดยมีทางเลือกหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง. การกลับสู่ โมโต ทู นี่คือทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุด โดยอาจกลับไปร่วมทีมเดิมอย่าง Honda ทีมเอเชียเพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง เรียกความมั่นใจกลับคืนมาและช่วยกอบกู้สถานการณ์ของทีม สอง. ย้ายไป World Superbike อีกหนึ่งเวทีการแข่งขันระดับโลกที่น่าสนใจ แต่มีเงื่อนไขสำคัญที่หลายฝ่ายมองตรงกันว่า การย้ายไป ดับเบิลยู เอส บี จะต้องเป็นการไปร่วมกับทีมโรงงานของ Honda เท่านั้น ไม่ใช่ทีมรอง เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนและรถแข่งที่มีศักยภาพสูงสุด สาม. อยู่ภายใต้สังกัด Honda ต่อไป ไม่ว่าจะเลือกทางเลือกใด ความเห็นจากนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มองว่าทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับก้องสมเกียรติในตอนนี้ คือการอยู่ภายใต้ชายคาของ Honda ต่อไป เนื่องจากการฉีกสัญญาเพื่อไปหาทีมผู้ผลิตรายอื่น อาจเป็นเรื่องยากในสถานการณ์ปัจจุบัน ขณะที่แฟนบางส่วนคาดการณ์ถึงทางเลือกอื่น เช่น World เอช เอส พี หรือแม้แต่กลับไปสร้างผลงานใน เอ อาร์ ซี ซี เพื่อเป็นอีกก้าวของการพิสูจน์ตัวเอง ไม่ว่าบทสรุปสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของก้อง สมเกียรติ จันทราในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก จะออกมาในรูปแบบใด สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงและจะไม่วันเปลี่ยนแปลงคือ ก้อง สมเกียรติ จันทราได้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะนักบิดไทยคนแรกบนเวทีสูงสุดอย่าง MotoGP ไปแล้ว นี่คือความสำเร็จที่จารึกไว้ในวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ สำหรับแฟนๆชาวไทยไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เราจะยังคงเชียร์ก้อง สมเกียรติต่อไป แล้วคุณล่ะ ถ้าเขาไม่ได้ไปต่อใน MotoGP คุณอยากเห็นเขาโลดแล่นในสนามไหน ระหว่าง โมโต ทู หรือ World Superbike ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ